Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเค พี่โดมค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผม
มาไกลถึงปอยเปตเลย
จริงๆ จริงๆมาบ่อยมากครับ เพราะว่าผมว่าศิลปินไทยช่วงประมาณ
ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมามาเล่นที่นี่กันเยอะมากครับ ก็มีงานมีคอนเสิร์ตมีสถานบันเทิงใหม่ๆอะไรครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งในการเดินทางแต่ว่า ปลายทางไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเขามีเครื่องบินโบอิ้งมาจอด
ค่ะ
ค่ะ
ลำเบิ่มแล้วครับ ก็ผมว่าก็เป็นการพัฒนาที่เราเห็นได้ชัดเป็นรูปธรรมอะนะครับ ว่าเขาก็พยายามทำใน community mall หรือว่า complex บางอย่างที่ดูแล้วน่าสนใจมากครับ รวมถึงงานงานนี้ด้วย Heaven เจ็ด สี่ เจ็ด ครับ
ค่ะ เรียกได้
ยิ่งใหญ่อลังการเลย
เขาก็จัดเต็มเลยครับ
เอาเครื่องบิน
ใช่มีเครื่องบินมาจอด
ถือว่าเป็นครั้งเป็นครั้งแรกของพี่โดมด้วยไหมคะในการที่เล่นคอนเสิร์ตบนเครื่องบิน
อา
ครั้งแรกเลยครับพี่
ค่ะ
ใช่ ซึ่งไม่ใช่โดมอย่างเดียวเดี๋ยวดีเจที่มาจากยุโรปจากอเมริกาอะไรทุกคนก็จะขึ้นไปเล่นตรง ห้องคนขับเขาเรียก cockpit นะครับ
ค่ะ
ใช่
ตื่นเต้นไหมครับพี่โดมที่จะได้ขึ้น
ได้ไปร้องข้างบนใช่
ขึ้นไปเล่นสูงขนาดนั้น
ก็ดูแปลกดีแต่ก่อนเราไปก็ไปแต่พวกเขาเรียกอะไรตลาดที่เขามีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเครื่องบินที่ที่สามารถขึ้นไปเล่นจริง
ค่ะ
ๆ ได้ แล้วก็มีแสงสีอย่างเงี้ยครับ ก็ดูสวยงามดีครับ
เรียกว่าปีนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทางกัมพูชาเขาเลยนะคะพี่โดมค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับเขาก็พยายามทำอะไรใหม่ ๆ ที่ที่เขาก็ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับจริงๆก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ นี่เรามีเขาเรียกว่าวงแหวนมา
ใช
รอบเครื่องบินเลยขนาดนี้
่ แต่ผมชอบนะคือเขาพยายามผสมผสานระหว่างความเป็นวัฒนธรรมเก่าๆของเขา
ค่ะ
แล้วก็ความเป็นเหมือน modern อะไรอย่างเงี้ยให้มันยังไม่ขาดหายไป
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีครับ ผมว่าก็จะได้ยั่งยืนด้วยครับ
เป็น
สิบสามมีพี่โดมมาด้วย
คือ สิบสาม ต้องมาครับ เพราะว่าจริงๆ เนื้องานจริงๆ คือ สิบสาม แต่วันนี้ก็เหมือนกับทางทีมงานก็ขอขอกันว่าอยากให้แบบมาร่วมแถลงข่าวก็ยินดีครับ
เราสิบสามนี้จะได้เห็นพี่โดมไป cheer up ด้วยนะคะ
ก็เชียร์นิดหน่อยครับก็ตามเหมือนช่วงเชื่อมกันเพราะเขามีคิวดีเจอะไรของเขาเยอะเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เห็นพี่โดมใส่ชุดกีฬาสีขาวมาเล่นน้ำกับเขาด้วยไหมคะ
เออจะเป็น
ครั้งนี้
อันนั้นกีฬาสีนะ
<laughs>
ฝากนะ
เอานี้ก็ข่าวนะ
ค่ะ <laughs>
โอเค พี่โดมฝากงานครั้งนี้
ค่ะ
ครับก็ผมยอมใจผู้จัดนะครับ ทุกท่านเลยก็เป็นการร่วมมือระหว่างทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยเลยนะครับแล้วก็งานใหญ่เป็นสเกลใหญ่สำหรับที่นี่มากๆ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ปีนี้ปีแรก kick off แต่ว่าผมเชื่อว่าปีต่อไปเนี่ยเขาขยายงานแน่นอน และน่าจะได้เห็นศิลปินอินเตอร์ที่บินเข้ามาเล่นกันเนี่ยเยอะแยะมากมายกว่านี้ เชิญชวนครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับผมแวบกันมาได้สนุกแน่นอนครับ
อ่า เมื่อกี้พี่โดมพูดถึงกางเกงสีขาวนะก็เป็นไวรัลพอสมควรเลยกับ
ครับผม ครับ
เราเอาเดอะทาวเลยค่ะ
กระแสที่ชาวเน็ตเขาโฟกัสผิดจุดใดๆ พี่โดมรู้สึกยังไงบ้างที่กระแสแบบว่าคนที่มาดูผิดจุดของเราเนี่ยเยอะมากเหมือนกัน
คือจริงคือจริงๆตอนนั้นวิ่งเลยฮะไปวิ่งมาแล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยนะรูปหนึ่งที่สวนที่ไปวิ่ง
ค่ะ อาๆ ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่พอกลับมาเนี่ยปกติจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นไลฟ์แบบทำอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ก็เลยมาไลฟ์ต่อด้วยชุดเดิมครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ หลังจากนั้น
หลังจากนั้นครับเอ๊ะทำไมคนมันดูเยอะจัง
ค่ะ <chuckles> ตอนนั้นเริ่มเริ่มเห็นคนคอมเมนต์หรือยังคะพี่โดมค่ะว่าแบบ
ตอนแรกผม คือปกติไลฟ์ทีหนึ่งคนดูก็ประมาณพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันนึกดูเอ๊ะทำไมมันไปห้าพัน
อา
สักพักว่าพี่โดมหันข้างหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วเอ๊ะมันจะมันจะทำอะไร
<laughs> นั่นเรา
เออ
สักเออเริ่มมารู้สึกพอมองดีๆโอ้โห
เริ่มรู้สึกผิดปกติแล้ว ค่ะ อา
โอเค
ค่ะ
นะฮะก็ก็ก็พยายามจะ save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ก็น่าจะไม่ทันแล้วละมั้งครับเพราะว่าหันมาอีกทีจากห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งแล้วครับคนดู
ก็แฟนๆ แซวว่าสมชื่อเลยค่ะ
เออ
พี่โดม ปกรณ์ลัมนะคะพี่โดมขา
มันก็ดูเป็นเรื่องตลกไปคือเอาคือผมอะผู้ชายผู้ชายแบบเราก็ห้าวๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้ถืออะไรในมุมนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้มันดูเป็นการตั้งใจผมว่ามันก็จะดูมันก็ดูไม่ไม่ใช่เรื่องอะ
อืม
แต่ว่าโอเคทุกคน enjoy กันก็ได้ครับก็สนใจอาหารสุขภาพผมบ้างนะครับ
<laughs>
ผมอุตส่าห์ทำแทบตาย
แล้วหลังจากนี้เราจะระแวงตัวเองมากขึ้นไหมคะ หลังจากว่าเราจะแบบว่าขึ้นกล้องไลฟ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ยังเชียร์กันอยู่ให้ใส่อีกใส่อีกเนี่ยผมว่าอ้างไปบอกยังไม่แห้งเลยแต่น้องเอ้ยพี่ซักอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ <laughs> ขนาดใส่ยาวแล้วก็ยังแบบว่ายัง ยังเป็นกระแสอยู่ดีนะคะใน Social
ก็หลังจากนั้นก็เลยแซวทุกคนว่าโอเควันนี้พี่
ค่ะ
save แล้วนะพี่ใส่กางเกงเลมาแทนเลยอะไรเงี้ย
<chuckles>
ผมก็มัดกางเกงเลมาถ่ายล้อทุกคนอะไรเงี้ยครับก็เป็นขำๆกันไปแต่ทุกคนน่ารักครับไม่ได้แบบดูแล้วแบบโอ้โหเป็นแบบ
ค่ะ
sexual harassment คุกคามอะไรไม่ทุกคนก็เป็นแซวขำๆแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออเรามาถึงยุคที่ผู้หญิงเขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อา เป็น <laughs>
ครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปมีดาราศิลปิน
<chuckles>
influ มากมายที่
ค่ะ
ออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้เหมือนกัน
เขาก็เอาฮากันหมดแล้วก็เป็นน้องๆกันหมดอย่างแท็กพลันยูอย่างเงี้ยก็น้องกันอย่างเงี้ยก็มา
เออ
ค่ะ
แต่งตัวอำผมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นมีพี่ตั๊กบริบูรณ์ก็มา
ค่ะ
ค่ะ
เล่นอะไรก็ขำๆครับผมว่าไม่ได้
เรียกว่าได้แบบเพื่อน ๆ ในวงการน่ะ
ใช่ก็ขำๆยิ้มๆมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นอะไรนะครับพี่
<laughs> ชุดแห้งชุดแห้งไหมคะวันนี้?
วันนี้ชุดแห้งหรือยัง
โอ้พี่นะฮะหลังจากนั้นแฟนเลยถามเลยเฮ้ยโหไปเป้าเป้าอะไรที่ไหนเนี่ยอะไรเขาก็อำอะไร
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมีดาราหลายๆคนแบบตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่ามาโชว์ร่างทองพี่โดมจะมีบ้างไหมมีหลายๆคนออกมาโชว์
อืม
คือจริงๆผมว่าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลงไปเยอะเลยนะครับพี่แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมาแบบโชว์แบบโอ้โหกายร่างอะไรขนาดนั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าฟิตมากที่สุดใน
เออ
ชีวิตเลยทีเดียวใช่ครับ
ช่วงช่วงหน้าร้อนนี้จะมีก็มีแบบ
มีไหมคะ summer เสิร์ฟ
summer
ที่ถ่ายแบบเป็นเรื่องเป็นราวคงไม่มีแต่ว่าก็ถ้าวิ่งตามสวนบางทีร้อนๆก็ถอดเสื้อวิ่งก็มีนะฮะ
แฟนๆว้า
ใช่
แล้วแล้วกลัวไหมคะเราพูดอย่างนี้มีไปดักรอตามสวนเนี้ย
<laughs>
เนี่ยเราก็ไม่ไม่ติดไม่ติดอะไรได้ครับได้เอาน้ำมาให้กินด้วยเย็นๆ
เปิดสักการะ อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ
ใช่พี่ก็กลับมาเพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักเราเยอะเกินไปเยอะตั้งแต่โควิดครับก็ไม่ลงเลย ก็แปดสิบแปดอ่ะจากเดิมเป็นคนน้ำหนักเจ็ดสิบเกินมาสิบแปดโลพอเอาเข้าจริงๆลงมาได้เนี่ยลงไปหกสิบห้าเลยเกินเป้าอีก ครับ
ยากไหมครับตอนนั้นเพราะว่าเหมือนพอเราอายุเยอะขึ้น
ยากยากใช่ใช่ด้วยอายุด้วยแล้วก็ มันก็ทรมานแหละกินอะไรก็อร่อยนะครับเมืองไทยอาหารไทยอร่อยไปหมดแล้วต้องแบบอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็กัดฟันอยู่แต่ก็ ผมว่าสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ทำอะไรก็รู้สึกว่า ดีไปหมดคล่องตัวไปหมด
ค่ะ
ก็อยากแนะนำครับจริงๆใครที่ตั้งเป้าไว้ก็เนี่ยตั้งตั้งไว้ตั้งแต่ปีใหม่นี่ก็เมษาแล้วนะ <laughs> ถ้าจะเริ่มก็เริ่มได้แล้วครับจะได้ มีสุขภาพที่ดี
พี่โดมคะเราเราระวังตัวมากขึ้นไหมว่าเราไปที่สาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าทางตัวเราเองก็มีกระแสที่ที่มีชาวเน็ตอ่าจับผิดจุดอย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆไม่ติดอะไรเลยครับเพราะว่าผมมองว่ากางเกงวิ่งรัดๆอ่ะทุกคนก็วิ่งกันหมดอย่างสมัยก่อนโดมชอบปั่นจักรยานก็ใส่กางเกงจักรยานนี่รัดกว่านี้อีกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นประเด็นมาแล้วทีหนึ่งแล้วก็สมัยนู้นเลยที่ไปอีเวนต์บางครั้งต้องขึ้นสลิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสลิงมารัดๆก็
อืม ก็จะแบบ มีเชือกรัดใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นประเด็น
ค่ะ
ครับก็ ครับก็ขอบคุณครับที่สนใจครับ
เหมือน
แต่ก็มีศิลปินหลายท่านนะคะพี่โดมค่ะเนื่องจากว่าเวลาเราไปที่สาธารณะหรือว่าไปเข้าห้องน้ำก็จะเจอประเภทที่
อ
เออไม่พึ
อ่า
ื
ง
เข้าไป
ม
ก่อกวนเราใดๆอย่างเงี้ยทางพี่โดมเองเคยเจอนะคะกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ก็มีบ้างแต่ว่าผมว่า
ค่ะ
เราไม่พูดถึงคนที่ต้องระวังเนาะเพราะจริงๆมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องระวังไม่ใช่เหรอ
อืม ค่ะ
การที่เข้าไปแบบนั้นนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายด้วยซ้ำเป็นการคุกคามด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วถ้าเกิดใคร
อืม
อารมณ์นั้นอยู่จริงๆว่าผมว่า <laughs> น่าจะน่าจะต้องต้องต้องหยุดการเอ่อต้องหยุดการกระทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการอนาจารด้วยอะไรด้วยผมว่ามันก็ไม่ใช่แต่ว่าผมเอาตรงๆผมผมผู้ชายอ่ะพี่ผมไม่ได้มายอยู่แล้วอ่ะ
ต้องพิจารณา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ เห็นยังไม่แคร์เลยแต่ว่าเอออย่าถ่ายรูปไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ
ดูเงียบๆไป
ครับเงียบๆดูเงียบๆไป
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไม่ใช่นะ
เออใช่เออ
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคิวให้นักข่าวกัมพูชาแป๊บนึงเขาอยากสัมภาษณ์พี่โดมนิดนึงนะ
ครับครับได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขอพี่โดมขอ
ได้จ้ะ
พี่โดม
แล้วขอ
insert ขอ
insert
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 สักครู่
ถ่าย
ค่
ก่อนค่ะ
รูปภาพแป๊บนึง
นะคะ
ะ
นะคะ
ได้ครับ